คุณนาค่ะ เท่าไหร่ดีคะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท คุณโจค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาท
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทค่ะ คุณเผือกค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบครับ
หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ และคุณไอซ์ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
และผู้โชคดีคนต่อไปครับ
ราคานี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ไอซ์มา
ดีใจด้วยค่ะ คุณไอซ์
สวัสดีครับ
แนะนำตัวกันหน่อยทำอาชีพอะไรอยู่คะ
แม่บ้านค่ะ
แม่บ้าน
เอาละครับ เพราะนั้นรับรางวัลกลับบ้านไปให้ได้นะครับ และนี่คือ Any Number เติมราคาเติมราคาอะไรครบก่อนก็รับของชิ้นนั้นไป เรามีเตียงนอนหลักหมื่นม้านั่งหลักพัน และเงินในกระปุกหลักร้อยเท่านั้นเอง เดี๋ยวผมจะให้คุณที่กำพรเติมสองตัวที่มันซ้ำกันมาเลยฮะ ดูอ่าตอนนี้เราจะเหลือที่ว่างสิบตำแหน่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ กับตัวเลขสิบตัวศูนย์ถึงเก้าคิดเลยว่าหลักหมื่นต้องมีเลขอะไรบอกมา
สองค่ะ
สองค่ะนะ
สองมีไหมมาไหม
มา
อยู่ไหนอ่ะ
อ่าเยี่ยมเยี่ยมพยายามเติมเตียงนอนให้เต็มก่อนเลยตัวต่อมาอะไรดี
เก้าค่ะเก้า
เธอตอบมาแล้วว่าเก้า
เก้าค่ะ
เก้าใช่ไหม
ใช่
อยู่ไหน
อ่าเก่งมากเก่งมากเหลืออีกสองตัวเติมให้เต็มต่อไปอะไรดีจ๊ะ
หกค่ะ
หกค่ะ
หกนะถูกไหม
หก
เป๊ะไหม
เป๊ะเลย
ไหนอ่ะ
โอ้หกหก
ไปเปลี่ยนดวงเปลี่ยนดวงไปนั่งบ้างเปลี่ยนดวงเปลี่ยนดวงหน่อยเปลี่ยนดวงหน่อย
เราดูต่อไปอะไรดี
ศูนย์ค่ะ
ศูนย์
อ่าศูนย์ฮะ
ศูนย์มีไหมมาไหมออกไหมโอ้ยไม่ดี
เปลี่ยนเปลี่ยนดวงเปลี่ยนดวงเปลี่ยนดวงเอาดีๆอ่ะ
ดีดีดี
เลขอะไร
เจ็ดค่ะ
เจ็ด
เจ็ดนะเจ็ดมีไหมมาไหม
มา
เจ็ดเปลี่ยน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 
ไม่ work
โอ้ย
อะไรดี
ห้าค่ะ
ห้า
ห้าห้าห้า
ห้าขอให้ไปอยู่ในเตียงนอนแต่มีไหมมาไหมนอนไหมอ่ะนอนมาสิ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไม่มาเลย
สถานการณ์ย่ำแย่
ระวังให้ดีนะเหลือตัวเดียวนะ
แปดค่ะ
แปด
เอาละเอาละตั้งใจให้ดีนะแปดอยู่นี่พังเลยนะเจ็ดร้อยหกสิบแปดพังเลยนะ
โอ้โหยังไงล่ะ
แปดมีไหม
มี
มาไหม
มา
ใช่ไหม
ใช่
เหลืออีกตัวเดียวอีกตัวเดียว
อยู่ไปอยู่ไปอยู่ไปเลย
อีกตัวเดียว
สี่ค่ะ
สี่
เอาละ บอกเลยว่าเลขนี้จบเกมแน่นอนถ้าอยู่นี่ สองหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบ อยู่นี่ สี่พันห้าร้อย
แล้วถ้าอยู่นี่
โอ้เหงาเลยเจ็ดร้อยหกสิบสี่บาท ตัดสินใจมาแล้วนะสี่มีไหม
เม
มาไหม
มา และ
สี่
อยู่ แต่ยังโอเคยังโอเค
รับไป สี่พันห้าร้อย บาท
เชิญค่ะเอาไปเลยเอาไปเลย
ไปเลยครับไปเลยครับ
โอ้โห
อ่านี่นี่
เฉลยโอ้หนึ่ง
สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเงินในกระปุกมีเจ็ดร้อยหกสิบสามบาทฮะ
นะคะ อ่ะไม่เป็นไรยังถือว่าได้รางวัลแต่คนต่อไปลงมาลุ้นกันต่อเลยค่ะ